เรามีความคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นความคิดแรกเลยว่าจริงๆประชาชนมีความรู้ในระดับหนึ่งชาวบ้านมีตัวภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งหมายความถึงเรื่องสมุนไพรการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์แผนไทยและอื่นๆที่เป็นมรดกสืบทอดมาในครัวเรือนดูแลสุขภาพได้
พืชผักสมุนไพรพวกนี้สามารถหาได้ตามพื้นบ้าน ยาแผนปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะคะ แต่ถ้ายาที่เราสกัดมาจากสมุนไพรราคาค่อนข้างถูก ซึ่งคนในชุมชนในหมู่บ้านสามารถเข้าถึงได้ง่าย
เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสุขภาพของคนในชุมชนมันต้องเริ่มจากตัวเขาเริ่มจากที่ใกล้ๆตัวเขาเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยก็คือที่ที่เขาอยู่ที่ที่เขาใช้ชีวิต
การสร้างเสริมสุขภาพเอาตัวภูมิปัญญาพื้นบ้านทางด้านสุขภาพซึ่งหมายความถึงอาจจะยาสมุนไพรอาหารตามธรรมชาติวิถีแบบธรรมชาติการนวดไทยก็ดีหรือการใช้ยาสมุนไพรกำลังได้รับความยอมรับมากขึ้นสิ่งที่น่าสนใจและผมคิดว่าจะเป็นจุดแข็งของสังคมไทยคืออาหารไทยหรือว่าอาหารพื้นบ้านของไทยโดยเฉพาะเป็นผักพื้นบ้านแล้วเรากินอย่างป้องกันดีกว่ารักษาเราคิดว่าถ้าเกิดชาวบ้านได้ทำงานร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขหรือรพสตรวมทั้งปัจจุบันการกระจายอำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบเนี้ยงั้นสองส่วนเนี้ยผมคิดว่าเราจะต้องเดินไปด้วยกัน
ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า เราใช้โอกาสในการกระจายอำนาจให้สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตอนนี้เขามีการกระจายอำนาจภารกิจของสถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งเขามีภารกิจส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟู พอมีการถ่ายโอนภารกิจรพสตไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริหารจัดการทางกระทรวงมหาดไทยเราเองก็ได้มีการกำหนดแนวทางให้เขาทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในนั้นยุทธศาสตร์หลักที่เราให้กำหนดไปก็คือส่งเสริมสนับสนุนด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนไทยประยุกต์เข้าไปด้วย
ของป่าแดงมีรพสตที่เขามีต้นแบบอยู่ เราจะมีภาคีเครือข่าย ก็เลยอยากจะนำร่องก่อนเกี่ยวกับการใช้ภูมิปัญญามาช่วยการแพทย์แผนปัจจุบันที่แพร่ของเราเป็นเมืองผู้สูงอายุอสมของเราที่รพสตป่าแดงเขาก็เข้าไปสัมผัสก็เลยเห็นว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีก็เลยรวมกลุ่มกัน แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้ครับเข้าไปให้องค์ความรู้กับเขากินผักกินไม้กินพืชที่เขาปลูกเองพืชสมุนไพรเมื่อทำไปแล้วมันได้ผลนะครับทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนต่างๆลดลงจากคนที่ร่วมโครงการประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ผลปัจจุบันอาหารสำเร็จรูปเข้ามาอะไรต่างๆเข้ามาทำให้การบริโภคของผู้สูงอายุก็มีส่วนเปลี่ยนไปเราก็เลยเข้าไปเติมเต็มให้เขาตรงประมาณตรงนี้ครับ
สมุนไพรเจ้าจิ้มได้เจ้า
เป็นแกงไข่ไก่นะคะวันนี้นะคะ
กินสมุนไพรจำพวกผักเนี่ยแกงแคอย่างนี้นะปรับเปลี่ยนการกินร้องพอกันยี่สิบคนเอามากินมากินแล้วทีนี้มาเจาะเลือดกลุ่มเสี่ยงแบบมันจะอยู่แบบร้อย ร้อยสิบห้าร้อยสาวเนาะแฮมเดือนหน้าเรามาเจาะไปปรับเปลี่ยนกันนะน้ำตาลมันลด มันได้ผล
กลไกสำคัญคือกลไกคณะกรรมการภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพนะครับซึ่งมีองค์กรภาคีหลายองค์กรร่วมกันอยู่เมื่อสถานการณ์การดำเนินงานเรื่องนี้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นประชาชนสามารถดูแลพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นคนที่จะเจ็บป่วยก็จะน้อยลงสามารถที่จะดูแลทับตนเองก่อนที่จะเจ็บป่วยหนักหรือซับซ้อนได้นะ
การที่ชุมชนมีความเข้มแข็งขึ้นมาความเข้มแข็งของชุมชนมีทั้งในแง่ที่ความที่อยู่ใกล้ตัวเขาและก็การที่เรียนรู้จากสิ่งที่เขามีเขามีพืชสมุนไพรเขามีวิธีการดูแลสุขภาพที่เป็นแบบพื้นบ้านที่เป็นแบบแผนไทยเหล่านี้นะครับเมื่อชุมชนมีความเข้มแข็งเรื่องนี้การปรับสภาพแวดล้อมการมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยในชุมชนมันก็จะดีขึ้นและก็ตัวผู้คนก็จะรู้วิธีปฏิบัติตัวหรือรู้ว่าวิธีใช้ภูมิปัญญาเหล่านี้ครับสสสเราก็สานพลังสนับสนุนให้เครือข่ายนี้มีความเข้มแข็งทำให้ได้มีการได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนและก็สร้างความเข้มแข็งในเครือข่ายเพื่อที่จะผลักดันให้ภูมิปัญญาได้ถูกนำมาใช้ได้ถูกนำเอามาเผยแพร่ให้เป็นที่รับรู้ในวงกว้างครับ
รู้จักเรามากขึ้นได้ทุกช่องทางของสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก เจ็ด สสส ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ